สวัสดีครับ ทีเด็ดจาก SKball กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับแป๊บๆผ่านไปครึ่งเดือนแล้วนะครับจะผ่านเดือนที่สามของปีไปแล้วนะครับวันนี้ฟุตบอลช่วงสุดสัปดาห์นะครับผมก็ลีกใหญ่ๆทยอยกลับมาเตะกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีลีกใหญ่ๆลงเตะกันสี่ลีกด้วยกันนะครับซึ่งผมจัดมาสามคู่ นะครับผมก็ ไปเริ่มที่ คู่ขอไปลีกใหญ่มีสี่ลีกนะครับแต่จัดมาแค่สามคู่นะครับผมไปเริ่มที่ฝรั่งเศสก่อนนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับลิว เจอกับโมนาโกนะครับผมก็ลิวนะครับ โอกาสการลุ้นแชมป์นี่ต้องบอกว่าปิดไปเรียบร้อยนะครับเหลือแค่การลุ้น อันดับสองนะครับเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแบบ auto เลยนะครับไม่ต้องเล่นแบบรอบเพย์ออฟนะครับตอนนี้มีแต้มห่างจากลียงอันดับสามอยู่เจ็ดแต้มนะครับผมวันนี้ก็ ถ้าเกิดชนะก็จะยังอยู่ในเส้นทางที่ดีต่อไปนะครับส่วนโมนาโกครับเหมือนกันครับตรงกันข้ามพวกเขาจะลุ้นหนีตกชั้นอยู่ในตอนนี้นะครับปัจจุบันอยู่อันดับสิบเจ็ด ห่างจากอันดับสิบแปดซึ่งเป็นเพย์ออฟลุ้นหนีตายนะครับอยู่หกแต้มนะครับก็ พักหลังผลงานดีขึ้นมานะครับไม่ค่อยแพ้แต่อาจจะหนักไปทางเสมอเยอะหน่อยนะครับวันนี้เจอกันต้องบอกว่า มีความสูสีกันมากนะครับลิวเป็นทีมที่มีเกมรุกดีนะครับแล้วก็เกมในบ้านที่ค่อนข้างจะโหดทีเดียวเลยนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับโมนาโกยังคงเป็นทีมที่ มีสภาพทีมที่ยังขาดนักเตะตัวหลักอยู่เยอะนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับน่าจะเสร็จเจ้าถิ่น ลิวนะครับกับกำแพงแค่ปอปาวันนี้ดูแลยังน่าเชื่อที่เจ้าถิ่นนะครับ ส่วน คู่ต่อไปครับไปกันที่กาโชเซรียนะครับกายาลี่กับฟิออร์นะครับ กายาลี่ผลงานก็มีขึ้นมีลงนะครับมีแพ้ชนะสลับกันไปแต่ส่วนใหญ่การชนะ จะเกิดขึ้นเฉพาะในบ้านของตัวเองเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะสองเกมล่าสุดนี่ชนะทางอินเตอร์ชนะทางปาม่ามานะครับ ส่วนฟิออร์เนี่ยเป็นทีมที่ผลงาน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหนักเสมอเยอะเกมรุกดีแต่เกมรับไม่ดีนะครับยิงได้เท่าไหร่ก็เสียเท่านั้นนะครับหนักเสมอเยอะนะครับช่วงหลังนี่ฟิออร์เสียประตูเยอะนะครับในช่วงสี่เกมเนี่ยเสียไปสิบลูกเลยนะครับก็ค่อนข้างจะแปลกใจเหมือนกัน วันนี้มาเจอกายาลี่ต้องบอกว่าจริงๆฟิออร์ก็ยังเหนือกว่านะครับผมในเรื่องของ นักเตะแล้วก็ชื่อชั้นต่างๆผมมองว่าวันนี้นะครับ ฟิออร์อาจจะมีปัญหาเรื่องของเกมรุก เกมรับขอไปแต่ว่าเกมรุกยังค่อนข้างจะวางผลได้ส่วนกายาลี่เนี่ยเป็นทีมที่ในบ้านดีแต่ดีแค่พอแพ้ยากแต่ไม่ใช่ว่าเกมรุกดีอะไรมากมายนะครับผมว่าวันนี้นะครับ ฟิออร์เลตปอปายังน่าเชียร์เชื่อว่าชนะได้ในวันนี้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับไปกันที่บุนเดสลีกานะครับกลัดบักเจอกับไฟบวกนะครับ กลัดบักนะครับผลงานดีในช่วงต้นฤดูกาลจนกระทั่งช่วงเข้าสู่ ศักราชใหม่หรือว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยต้องบอกว่าฟิออไม่ใช่สิกลัดบักผลงานแย่ลงมานะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโอ้โหผลงานแย่มากๆนะครับเตะมา ห้าหก เกมชนะเกมเดียวเองนะครับเป็นการชนะมา ศูนย์ห้า ในเกมล่าสุด แต่ก็เข้าใจได้ดีครับเพราะว่าพวกเขาโปรแกรมหนักนะครับเจอทั้งแฮร์ธ่าเจอทั้ง แฟรงก์เฟิร์ตเจอทั้งบาเยิร์นนะครับผมก็ วันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับเจอกับไฟบวกก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับไฟบวกเป็นทีมที่ผลงาน เกมรุกอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่เกมรับถือว่าค่อนข้างใช้ได้เพราะเป็นทีมที่ เน้นผลนะครับเล่นเพื่อผลเสมอไว้ก่อนจะแพ้ไม่แพ้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เกรดบอลค่อนข้างห่างกันนะครับกัดบักก็แย่มานานแล้วนะถือว่าที่ต้องกลับมานะครับวันนี้เลยเปิดมาอาจจะสูงนิดหนึ่งนะหนึ่งลูกแต่เชื่อว่ายังน่าเชียร์ไปที่กัดบักนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สามคู่นะครับก็จะให้เชียร์ไปที่ กลัดบักนะครับมีลิวแล้วก็ มีฟิออเรนติน่านะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ